วันนี้คงต้องขอบคุณแสวงมากที่ให้ กำลังใจกับคนที่เขาอาจจะท้อและก็เหนื่อยอยากให้ชีวิตของแสวงเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่เขาเหนื่อยเขาท้อ พี่ว่าในส่วนของแสวงเนี่ยสามารถที่จะเช่าบ้าน เดือนละ 4,000 บาทได้โดยที่ มาใช้ชีวิตอยู่อย่างสบายก็ไม่ถึงกับลำบากพร้อมกับครอบครัวก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีกับคนอื่นที่เขาได้ติดตามฟังวันนี้ต้องขอบคุณแสวงเป็นอย่างมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากที่เราได้รู้จักกับแสวงแล้วตอนนี้เรามารู้จักกับสมใจกันบ้างนะครับโดยเฉพาะอาชีพของสมใจนั้น อุปสรรคในการทำงานแล้วก็สิ่งที่สมใจจะต้องเจอตั้งแต่แรกเจอตั้งแต่แรกทำงานจนถึงเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างแต่ที่รู้ๆครับตอนนี้สมใจมีลูกค้าเยอะมากแล้วก็ในแต่ละวันนั้นสมใจมีรายได้ขนาดไหนยังไงเผื่อที่หลายคนอาจจะยังไม่มีอาชีพอาจจะมาทำงานหรือว่าเลือกอาชีพเหมือนสมใจได้ ก็คงจะได้พูดคุยกับสมใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สมใจครับแล้วในช่วงแรกๆที่มาทำอาชีพเสริมสวย หลังจากที่ฝึกแล้วปัญหาอุปสรรคที่เจอเป็นไงบ้าง
ก็มีอยู่ค่ะอุปสรรคเพราะว่าเราเป็นคนพิการแล้วเขาส่วนมากเข้ามา ใช้บริการก็จะมีลูกค้าที่เขาทำงานระดับนะคะ
ครับ
ก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าทำไปทำมามันก็เขารับเราได้ค่ะ มันก็เลยภูมิใจที่เราทำได้ตรงนี้ค่ะ
แล้วอย่างกรณีที่เวลาเราไปสระผมอะไรเงี้ย ใช้วิธีไหนเพราะว่าสมใจเองก็เดินไม่ได้ใช่ไหมฮะ
นั่งรถเข็นค่ะนั่งรถเข็นแล้วก็ไปนั่งตรงที่เก้าอี้ค่ะ
อืมแล้วเวลาปกติแล้วเนี่ยในการทำเสริมสวยนี่ตรงไหนที่ถือว่าเป็นอุปสรรคในการทำงานมากที่สุด
อุปสรรคใน ไม่มีค่ะเพราะว่าเราได้ฝึกมาจนเต็มที่แล้วเราถึงได้ออกมาประกอบอาชีพค่ะ
อ๋อแสดงว่าชำนาญการก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่มีอุปสรรคแล้วตอนนี้
ค่ะ
แล้วอย่างสมใจเนี่ยก็คือทำเสริมสวยไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยในส่วนของความเป็นแม่เหนื่อยไหม
ก็มีบางครั้งก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่า ลูกไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามีแม่มาช่วยดูแลค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าแม่มาช่วยดูแลลูกช่วยด้วย
ค่ะ
อ่าฮะแสดงว่า สมใจก็จะทำในส่วนของ เสริมสวยซะเยอะกว่า
ค่ะ
เออถามรายได้เนี่ยจะพอบอกได้ไหมว่าเดือนหนึ่งตกประมาณสักเท่าไหร่ประมาณเอา
ประมาณ 10,000นึงค่ะ
หมื่นฮะ <laughs> ซึ่งคงต้องบอกว่า พอๆกับเงินเดือนอย่างพวกเราอะไรเงี้ยครับอาจจะมากกว่าได้ซ้ำไปผมมองว่าอาชีพเสริมสวยเนี่ยเป็นอาชีพที่มีรายได้ค่อนข้างจะสูงซึ่งอย่างสมใจอาจจะมีอุปสรรคเยอะแยะที่กว่าจะมาอยู่ตรงนี้กว่าจะได้รับการยอมรับเนี่ยสมใจประมาณสักกี่ปี
ประมาณปีครึ่งค่ะ
กว่าจะมีคนเข้าใจว่าเราทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วที่นี่ทำอะไรได้บ้างเพราะว่าเผื่อใครที่อาจจะฟังอยู่แล้วก็ดูอยู่ทางอินเทอร์เน็ตถ้ามาอุบลอาจจะแวะมาที่ร้านของสมใจ
ก็มีทำผมก็ยืดผมทำสีผมละค่ะ ขัดหน้านวดหน้าค่ะ
สิ่งนี้ผมหมดสิทธิ์ที่จะได้ทำครับเพราะว่าผมไม่มี <laughs> แต่ว่าขัดหน้านวดหน้าผู้ชายทำได้ไหมครับ
ทำค่ะทำค่ะ
อ๋อทำเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะทำให้หล่อได้ไหม
ก็ถ้าหล่อมาแล้วก็ไม่ยากค่ะ
อีกอย่างที่อยากจะให้สมใจได้คุยเพราะว่า มีคนบางคนที่ร่างกายสมบูรณ์แต่ว่าอาจจะท้อถอยอาจจะเหนื่อยกับสิ่งที่เจอแล้วไม่คิดจะต่อสู้ชีวิตคนบางคนถึงกับอยากฆ่าตัวตายกรณีของสมใจเนี่ยอยากจะถามว่า ใช้คติอะไรในการต่อสู้ชีวิตซึ่ง ผมเชื่อแน่ว่าสมใจน่าจะมีปัญหาเยอะกว่าคนทั่วไปแต่ว่าก็ยังต่อสู้ชีวิตแล้วก็ มาอยู่ในระดับตรงนี้หรือว่าอยู่ในถึงขนาดว่ามีชีวิตที่มั่นคงแล้วก็อาชีพที่มั่นคงได้ขนาดนี้อยากให้สมใจได้คุยนิดหนึ่งครับ
ก็อยากฝากถึงคนที่เขามีสมบูรณ์อย่างทุกอย่างนะคะ ให้เขามองอย่างที่พวกหนูกำลังทำอยู่ตอนนี้ เพราะว่า ตอนที่พวกหนูทำก็มองคนที่เขาด้อยกว่าเรา อย่าไปมองคนที่เขาสูงกว่าเรา เพราะว่าเราจะมีกำลังใจขึ้นเยอะค่ะ
เป็นคำที่ชัดเจนมากจากสมใจนะครับนี่คือเรื่องราวของสองชีวิตที่ต่อสู้ถึงแม้ว่าอุปสรรคที่เขาจะเจอคือความพิการมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่และทำได้ผมเชื่อแน่ว่าจะเป็นบทเรียนชีวิตให้กับคนหลายๆคนที่กำลังติดตามรับฟังและก็รับชม chaitawan อยู่วันนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
chaitawan ช่วงตะวันทอแสง
กับช่วงเวลาของ chaitawan วันนี้คงจะเป็นประโยชน์และก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ต่อสู้ชีวิตและก็เหนื่อยกับชีวิต อย่างเช่นแสวงโลทังซึ่งเขาต่อสู้ชีวิตถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีถ้าใครอยากจะช่วยเหลือเขาคงไม่จำเป็นจะต้องนำเงินมาให้หรือว่ามอบให้แต่แสวงบอกว่า แค่นำ ทีวีหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาให้เขาซ่อมก็ได้ ร้านของแสวงอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ ฟื้นฟูคนพิการทองพูนเผ่าพนัสหรือว่าสี่แยกจวนผู้ว่า ราคาย่อมเยา นี่คือหนึ่งชีวิตที่คุณสามารถติดตามได้ สามารถติดตามรายการ chaitawan ได้เป็นประจำ เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทุกวันอาทิตย์ ขอขอบคุณรายการสารรักจาก AIS และโครงการอาสาสมัครพิทักษ์ยุติธรรม กระทรวงยุติธรรม คุณสามารถแนะนำตะวันได้ที่ 045 264 928 วันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีครับ
รายการ chaitawan รายการของตะวันที่อยู่อีกด้านของสังคมที่ผู้คนไม่เคยรับรู้มาก่อน ตะวันดวงนี้จะมาฉายแสงแห่งสติ ความรอบรู้ปรัชญาในการดำเนินชีวิต ผ่านผู้ดำเนินรายการคุณภาพของอสมทออกอากาศพร้อมกันทั้งภาคอีสานตอนล่าง 7 สถานี 14 จังหวัด ในรูปแบบ cluster network อสมทโคราช 95.75 เมกะเฮิรตซ์ อสมทชัยภูมิ 102 เมกะเฮิรตซ์ อสมทบุรีรัมย์ 92 เมกะเฮิรตซ์ อสมทอุบลราชธานี 107 เมกะเฮิรตซ์ อสมทศรีสะเกษ 95 เมกะเฮิรตซ์ อสมทยโสธร 95.25 เมกะเฮิรตซ์ และอสมทสุรินทร์ 99.75 เมกะเฮิรตซ์ รับฟังเรื่องราวของตะวันพร้อมกันเวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทุกวันอาทิตย์ในเครือข่ายวิทยุอสมทอีสานตอนล่าง